พุ้นน่ะ เออ พุ้นน่ะ เออ พุ้นน่ะ เล่นดีคักครับ พุ้นน่ะ <laughs> กำลังเห่อนะครับ โมเบลกำลังเห่อนะครับ แม่ๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> สาวโมเบลกำลังเห่อนะครับ เห่อดินนะครับ ขอบคุณแม่ๆ นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ พุ้นน่ะ กินดินพร้อมพุ้นน่ะแม่ๆ กินดินด้วยนะครับ โมเบล ทั้งเล่นทั้งกินนะครับ ดู โอ้ ม่วนหลายครับ ม่วนหลาย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้กองขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามพังโมเบลด้วยนะครับ แม่ๆ ทุกท่าน พุ้นน่ะ <laughs>